เอาหนีละ
ของในห้างกันแล้วมันจะเปื้อนเดี๋ยวมันอ่ะ ป้านงเขากำลังเลิกวัดมาเนี่ย
เป็นตาเขาจุดเตียนจุดอย่างก็หา
ไม่มึงเธอห้องได้เพิงมากกว่าบ่
เขาก็โทรแล้วก้า น่าจะมีคนโทรแล้วกาย
เออไม่ต้องกลัว
โดนอะไรอาจารย์
น่าจะเป็นไฟช็อตน่ะ
ไฟไหม้วัดนางแล
หลวงพ่อครับช่วงเวลาเกิดเหตุนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมง
ก็ประมาณ ประมาณแปดโมงสิบนาทีประมาณการนี้ก็ช่วงเช้าเป็นช่วงที่ ญาติโยมเข้ามาทำบุญวันพระทำบุญวันพระวันศีลอยู่ บังเอิญว่ามีโยมท่านหนึ่งขับรถมาจะไปซื้อของที่ตลาด เสร็จแล้วก็ มาเจอว่าไฟ ไหม้ข้างบนแล้วก็ควันขโมงออกมาตรงหน้าต่าง ก็เลยแวะรถเข้ามาในวัด มาบอกญาติโยมที่กำลังทำบุญที่วันพระวันศีลกันอยู่ แล้วก็เลย พากันออกมาดู ออกมาดูแล้วก็เลย ช่วยกัน เก็บข้าวของแล้วก็บางอย่างพอเก็บได้ก็เก็บ บางอย่างเสร็จแล้วก็โทร ไปแจ้งเทศบาล ขอรถดับเพลิงมาช่วย หลังจากนั้นคณะศรัทธาวัด นางแลก็ได้มาช่วยกันตลอด ทำช่วยกันเก็บข้าวเก็บของเข้ามาดู แล้วก็อาตมาเป็นผู้รักษาการแทน วัดนางแลแห่งนี้ เสร็จแล้วก็ญาติโยมที่มาวันพระเขาก็โทรศัพท์ไปบอกอาตมาว่าตอนนี้ไฟไหม้กุฏิแล้วนะ อาตมาก็เริ่มรีบมาเลย รีบมาจากที่ตัวเมือง
ช่วงนั้นหลวงพ่ออยู่ที่ไหนนะฮะ
ตอนนั้นอยู่ที่วัดพระแก้ว
อืมคือมีกิจนิมนต์อยู่
อ่ากิจที่วัดที่วัดพระแก้วกำลัง พอดีที่วัดพระแก้วนี่เขาทำกิจกรรมของวันพระเรียบร้อยแล้ว เออเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่วัดนางแลนี้ ก็ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จกิจกรรมของวันพระ ประโยชน์เขากำลังอยู่ในวัดพอดียังดีตรงที่ว่า มีคณะศรัทธาเข้ามาวัดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน เขาก็มาทำ มาดูกันมาช่วยกันตรงนี้ได้ทัน แจ้งให้ทางเทศบาลอะไรต่างๆให้มา อาตมาพอได้รับข่าวก็ต้องรีบมา มาดูก็เห็นไฟไหม้ ขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็ ดับเพลิงเขาก็มาช่วยกันดับเพลิง
ม
ก็ตอนนี้ก็
ีพระอยู่ที่ที่กุฏิประจำกุฏินี้คือกี่รูปนะ
ถ้าพระที่อยู่กุฏิประจำนี่ก็มีอาตมาหนึ่งรูปนอนนอนอยู่กุฏิห้องชั้นล่างแล้วก็ห้องชั้นสองนี่มีพระพักอยู่ สองรูป พักอยู่สองรูป แต่ก็ไม่มีใครอยู่สักรูปเลยเพราะว่าทำกิจกรรมที่วันพระที่วัน วันพระตรงตรงศาลาตรงศาลาการประเรียน เลยเลยเลยไม่มีใครอยู่ พระก็มีใครเลยเลยไม่รู้ว่า ตอนไฟไหม้นั้นเป็นอะไร แต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร น่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรก็
หลวงพ่อเอ่ออายุของกุฏินี่อายุประมาณเท่าไหร่
ก็ เขาสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า เป็นต้นมา จนถึงบัดนี้น่าจะ สามสี่สี่สิบ ปีแล้ว น่าจะเกินในตั้งแต่ปีสองพันสิบห้า อาตมา บวชเป็นสามเณรปีสองพันสิบเจ็ดปกติเขาก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้น
เป็นส่วนใหญ่เป็นเป็นไม้ใช่ไหมครับ
ตอนนั้น เป็นไม้มันเป็นกุฏิไม้ทั้งหลังเลย เพียงแต่ข้างล่าง เป็นเป็นเป็นเสาปูน จะโอบด้วยไม้แต่ช่างข้างบนเนี่ยเป็นไม้ทั้งหมด ทั้งฝาผนังทั้งไม้พื้นอะไรเป็นไม้ทั้งหมดเลย
เพราะประมาณความเสียหายนี่คือ
อาตมาประมาณการว่าเพราะมันเพราะว่ามันเป็นกุฏิหลังใหญ่ กุฏิโบราณกุฏิหลังใหญ่ ก็น่าจะมาสักสามล้านขึ้นอ่ะ กะประมาณการเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งพวกอุปกรณ์ข้าวของต่างๆของวัดที่อยู่ในที่เขาเก็บไว้ในห้องไว้แต่ละห้องก็ยังมีอยู่บ้าง ที่ในห้องพักของของพระสงฆ์ตอน
แม่ครับช่วงเกิดเหตุเป็นเวลาประมาณกี่โมงครับ
อ๋อ ประมาณแปดโมงกว่านิดๆ
ตอนนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่
กำลังทำบุญกัน
แล้ว
จะถวายทาน
แล้วมีคนมาเรียกเหรอ
แล้วแล้วมีคนมาบอกว่าควันออกจาก ออกจากศาลาเอออัน
กุฏิ
กุฏิ
ก็เลยพากันมาดู
ก็เลยพากันมาดู
ตอนตอนนั้นไฟไหม้เยอะเลยอย่าง
กำลังมี กำลังมีควันออกจากเอ่อปล่องหน้าต่างอ่ะ แจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาล
นานไหมครับกว่าเทศบาลจะมา
พอสมควร
แม่อันนี้ เท่าที่ดูนี่สาเหตุมันมันจะเกิดจากอะไรครับ
ก็เบื้องต้นนะเนาะเบื้องต้นของไฟไหม้ก็คงจะไฟฟ้านั่นแหละ
น่าน่าจะลัดวงจรเนาะ
เออ